สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาเฉลยข้อสอบเตรียมอุดมปี หกแปด นะครับ ข้อสอบเตรียมอุดมคณิตปี หกแปด เนาะ เนาะอันนี้ผมเนาะ แล้วก็บอกมาเนาะโจทย์กำหนดให้สมการสามกำลัง สอง x บวกสามลบด้วยหก ห้า หกพันห้าร้อยหกสิบสอง คูณสามกำลัง x บวกสองร้อยสี่สิบสามเท่ากับศูนย์ถ้า a b a และ b เป็นคำตอบของสมการดังกล่าวโดยที่ a มากกว่า b ค่าของ ห้า เอ ห้า เอ บวก สาม บี มีค่าเท่าไหร่เนาะเตรียมปี หกแปด จริงๆตรงนี้มันเป็นความมันไม่ใช่ข้อเขียนเนาะแต่ตรงนี้จะเป็น choice เนาะแต่ choice นี้ผมก็จำไม่ได้เนาะผมจดไว้หลังสอบ เนาะ ข้อนี้ มันเกี่ยวกับเรื่องพหุนาม บวกเลขยกกำลังเนาะ เวลาเราดูอ่ะ นึกให้นึกว่ามันเกี่ยวกับเรื่องอะไร เออแล้วเราก็ไปคิดอีกรอบทำยังไงดีเนาะนี่คือเทคนิคการทำ นึกนึกหัวข้อว่าหัวข้อนี้มันเกี่ยวกับเรื่องอะไรเออ พอพอรู้แล้วว่ามันคืออะไรเราก็ทบทวนแล้วเราก็ไปทำลงมือทำเนาะเออนี่คือวิธีเทคนิค แล้วก็ เราเห็นตรงนี้เนี่ยนึกถึงกำลังสองเลย เหมือนให้แยกตัวประกอบอะไรสักอย่างเนาะอ่ะเดี๋ยวจดก่อน เนาะ สามกำลังสองสามกำลังสอง x บวกสามลบหกห้าหกสอง กำลัง x แล้วก็บวกสองร้อยสี่สิบสามเท่ากับศูนย์ ตรงนี้เราจะแยก สามออกสมบัติเลขยกกำลังไงนี่ไง แยกกันได้ เนาะ ลบด้วยหกห้าหกสองสามกำลัง x บวก ศูนย์เกิดอะไรขึ้น เราจะคิดตรงนี้สามกำลังสามคือเท่าไหร่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดคูณสามกำลัง สอง x เนาะลบด้วยหกห้าหกสอง สามกำลัง x บวกด้วยสองสี่สามเท่ากับศูนย์ ทีนี้เห็นตรงนี้ไหมสมบัติของเลขกำลังตัวนึงก็คือถ้าเราเจอแบบนี้เราสามารถแยกกันได้เป็นแบบนี้ มันก็คือสมบัติแบบถ้ามีกำลังซ้อนอยู่ให้เอาไปคูณข้างในเลยไปคูณกับเลขชี้กำลังที่อยู่ข้างในเนาะก็จะเป็นสามกำลังสอง x เหมือนกันเนาะ ถ้าเราไปเขียนปั๊บมันจะเป็นยี่สิบเจ็ด คูณด้วยสาม กำลัง x ทั้งหมดกำลังสองเนาะทั้งหมดกำลังสอง ลบด้วยหกห้าหกสอง สามกำลัง x บวกด้วยสามร้อยเอ้ยสองร้อยสี่สิบสามเท่ากับศูนย์ เห็นไหมมันเป็นมันจะนึกถึงสมการกำลังสองเราบอกว่าให้ ให้สมมติให้ y เท่ากับสามกำลัง x เนาะสมการก็จะเป็นแบบนี้ ยี่สิบเจ็ด y กำลังสองลบหกห้าหกสอง x บวกสองร้อยสี่สิบสามเท่ากับเอ้ยไม่ใช่โทษที y บวกด้วยสองร้อยสี่สิบสามเท่ากับศูนย์ โอ้โหสมการแบบนี้แยกออกไหม ที่จริงสมการนี้มันสวยมากมันไม่ต้องไม่ต้องนั่งคิดเลยทำไมรู้ไหม สองร้อยสี่สิบสาม คูณสองร้อยสี่สิบเจ็ด มันคือหกห้าหกหนึ่ง และหกห้าหกหนึ่งไปบวกอีกหนึ่งคือหกห้าหกสองแต่มันเป็นลบด้วยไงก็จะเป็นลบสองร้อยก็จะแยกแบบนี้เนาะ ยี่สิบเจ็ด y แล้วก็ y เนาะ แล้วก็ไปลบด้วยสองร้อยสี่สิบสามอีกรอบ แล้วก็ลบหนึ่งจริงไหมถ้าเราไปเช็คดูดีเราลองคูณตรงนี้ดิมันจะเท่ากับหกห้าลบหกห้าหกหนึ่งแล้วไปลบอีกหนึ่งอีกรอบเป็นหกห้าหกสองซึ่งมันเท่ากัน แล้วก็เท่ากับศูนย์ เนาะแล้วทีนี้ก็แยกเนาะยี่สิบเจ็ด y ลบหนึ่งเท่ากับศูนย์อ่าใครรู้ก็แก้ได้เลยชิวๆ y เท่ากับอะไรตรงนี้หนึ่งส่วนยี่สิบเจ็ดเนาะนี่ก็ y เท่ากับสองร้อยสี่สิบสาม แล้วบอกว่าไงว่า y เท่ากับสามกำลัง x เนาะอย่าเพิ่งตอบนะอย่าเพิ่งตอบว่า ab คืออะไรนะ เอออย่าเพิ่งตอนเรากำหนดตัวตัวแปรไว้อยู่แล้วก็เอากลับไปแทนเนาะก็คือสามกำลัง x เท่ากับหนึ่งส่วนยี่สิบเจ็ด หนึ่งส่วนยี่สิบเจ็ดคืออะไรสามกำลังลบสามเออ นี่ไงมันมายังไงก็เนี่ยหนึ่งส่วนสามกำลังสามแล้วดึงสามออกมาได้เป็น ตรงนี้เนาะ ถ้าเจอเศษส่วนแบบนี้อันนี้กำลังหนึ่งเราสามารถ เขียนเป็นในรูปกำลังติดลบแบบนี้ได้ เออก็คือสามกำลังลบสามแล้วก็กระจายไปได้เนาะ ก็จะเป็นสามกำลังลบสาม x เดียวคือเท่าไหร่ เราเวลาแก้สมการจับเลขที่กำลังมาเท่ากันถ้าฐานมันเท่ากันนะ ฐานมันเท่ากันปุ๊บ ต่อไปนี่คือสามกำลัง x เท่ากับสองร้อยสี่สิบสาม สองอะไรกำลังได้สองร้อยสี่สิบสามนี้ต้องนึกละ สามกำลังห้าเออ x เดียวก็คือห้า ทีนี้เขาบอกว่า a ต้องมากกว่า b อันไหนควรเป็น a ไหนควรเป็น b อ่ะ เราก็ต้องดูละ a ก็ต้องเป็นห้า b ก็ต้องเป็นสาม a มากกว่า b อ่ะ เออแล้วเขาถามหา ห้า a บวก สาม b เนาะ ตอบไปเลยสิครับ ห้า a บวก สาม b คือเท่าไหร่ก็ห้าคูณแล้ว ห้าบวกด้วยสามคูณลบสามก็คือยี่สิบห้า ลบเก้า ยี่สิบห้าลบเก้าก็ สิบหก จบ เนาะในช้อยแล้วก็กล่าวไปเลยว่าสิบหกเนาะ เออแค่นี้แหละโจทย์แนวนี้ออกบ่อย เรียกยกกำลังต้องออกเกือบทุกออกทุกปีเลยเนาะ ถือว่าเป็นเรื่องที่ ก็ไม่ค่อยให้ระดับปานกลางแล้วกันถ้าเราไม่รู้ตรงเนี้ยคือเราไม่รู้จะไปไหนต่อเนาะอ่ะยังไงก็แค่นี้แหละข้อ นี้เตรียมปีหกแปดเนาะ กดติดกดติดตามด้วยเนาะแค่นี้แหละสวัสดีครับ